สวัสดีครับตอนนี้อยู่ในรายการผู้เหลือหมูซังนะครับ
ระวังไอ้ไอ้ไอ้รถนั่นอะ ไอ้รถไท
ก็มา
เนี่ย
ทัน
เล่น
พวกเนี้ย
ไมน์คราฟนะครับผม
มึงฆ่ากูทำไมเนี่ย
ไททันมันจะตี
ไม่ข้างนะครับผม
จริง
เฮ้ยไม่ได้ตั้งใจ
เล่นกันสนุกมากครับผมคนยังจะเต็มท้องอยู่แล้วผมคนไลฟ์แบบ live stream สุดนะครับผมเดี๋ยวผมจะเปิดไมค์แล้วไปพูดกับเขากันนะครับเฮ้ยโอ้
โอ้ยเฮียตกตายเองอะ
ตามตามไล่ฆ่า
อยู่ไหนกันอยู่ไหนกันเฮ้ยอยู่ไหนกันวะ
ไล่ฆ่าไล่ฆ่ามัน
แหลกว่ะ
เฮ้ยอยู่ไหนกันเนี่ยเอ้ยโอ้ยอ
เออเฮียหายแหลกแล้ว
ไล่ฆ่ามันเออ
ยู่ไหนกันเนี่ย อยู่กันถึงไปขึ้นขึ้นขึ้น
เอา อะไรวะ พอกลับมาใกล้นี้ก็แหลกเลย
เออตอนนี้คอสโมผมผมตึคุมว่าผมคุมเซิร์ฟ
อยากล่วงอ่ะฮัลโหล
เฮ้ยคุมเซิร์ฟเลยเว้ยวันนี้
อยากล่วงอ่ะ
อยากอยากอยากล่วงอยากล่วง
จะกูตีนไอ้เหี้ย อย่าเอายายังไม่เลิกพอแล้ว
อุ้ยเฮียไททันไททัน ไททันมาไททันมา
โอ้ช่วยด้วยช่วยด้วยผมจะตายแล้วผมจะตายแล้ว
ไททันไททันตัวใหญ่อะ
อืม
ไททันเหรออ๋อชอบชอบไททันเกาะไอ
เออ
กับเอเลนอะ
เหมือนกันเหมือนกัน เอาโง่ยังว่าโดนมันตีร่วง
โอเคขึ้นมาดู
ไอ้เฮียกูแหลก
อย่าตีกัน
ไหน
พอเข้า
ก็
อะใคร
มาใกล้
ยาแหลก
ใครจะฆ่าคน
เสาปั๊บแหลกเลย
มึงก็ยาแหลกเลย
เนี่ยเหรอ โหเอาเอาเอาหมัดตบมันก็
เออเอาเลย แล้วมึงอะไรของมึง
ตกตายไปแล้วเนี่ยไททันเนี่ยไปกลัวอะไรล่ะ
เออมึงตบมันให้ร่วงนะ
เออ
ร่วงไหมน่ะมันร่วงให้มึงไหมน่ะ
เราเนี่ยจะล่วงผมนะครับผมล่วงเอง
ผมอีกจะตายนะ
เอา
เฮ้ยมึงลงไปช่วยเขาดิ ลงไป
ก็ลงไปสิ
เรียบร้อยไททันล่วงแล้วเนี่ย
เอามึงเอามึงก็ลง
อะไรเนี่ยไท
ไหนไหน
ไปดิ
ไททันล่วงแล้ว
มันตายแล้ว
โอ้ไททันง่ายจังเลย
ก็มึงอยากให้กูลงมึงจะลงดีไหมเนี่ย
ไททันโดนแดกคอแล้วเย็ด
โอ้
จะลงดีๆไหม
ขี้
โอ้
จะลงดีๆไหม
โอ้
ไม่
ลงไป
โอ้โอ้
ลง
my god
กูบอก
เฮ้ยไททันมาแล้วไททันมาแล้วไอ้เหี้ย
god โอ้ my god โอ้ my god
ไททันมาแล้วไอ้สัส
มึงอย่าไปตีเขา
เฮ้ยไอ้เหี้ย
อะไร
โอ้ my god โอ้ my god
อืมไอ้เหี้ย
เขาทีมเราไปตีเขาเหมือน
โอ้ย
โอ้อาผมหมด
ลงไปช่วยเขา
ตี
เฮ้ย
ดิ
ทีมกันทีมกันไททันเลยทีมกันเลย
ไม่ว่าง
เฮ้ยไททันมันมีหลายชุดจังวะ
อ่าหมด
เฮ้ยชิบหายแล้วชิบหายแล้ว
อ้าวมึงโดนแล้ว มึงโดนแล้ว
อย่าไททันอย่าไททัน
ผมเพิ่งตื่นตีสามผมครับนะ
บอกเลยได้หมด เอ้าไททันร่วงไปแล้วโอ้โหไททันร่วงง่ายจังเลย
โหคนที่ขึ้นนะ โอเคครับอ่าเล่นด้วยเปล่าล่ะครับเล่นด้วยเปล่า
มันร่วงง่ายจัง ไททันร่วงง่ายจัง
ตีสามก็เล่นด้วยได้นะครับเซิร์ฟคอมโมนะครับ
แถวไหนมันมีรูเหี้ยเค
ตอนนี้ไม่รู้มีคนจะมาเล่นไหมนะครับคนคนน่าจะตื่นตื่นเช้าแล้วมาเล่นนะครับส่วนใหญ่นะว่าไหม
เดี๋ยว อ่า
เดี๋ยวนะยังไม่นอนให้ก่อน
คนตื่นคนตื่นเช้ามาเล่นอะ
ใครตีกูตกวะ
ผมเองผมเองใหญ่อะ
ไอ้เบบีรักอีกแล้ว
เฮ้ยดีวะ
อะไรของมึง
คนน่าจะตื่นเช้ามาเล่นกันนะ
โอ้ยศมา
แล้วพวกเราพวกเราตื่นเช้าปะ
อะไรวะ
mission complete ว่ะ
มาตอบแล้วครับตอบแล้วก็โห
อ้าวมันบินล่วงไปลงโลก
เฮ้ยมี live stream ย้อนหลังไหม
ไม่มีฮะ
นะ
เรานายมึงบอส
มึงลงไปดิ
live stream ย้อนหลังวะ
มึงลงอีกเอ้
ไม่มี
ยเอ้ย
อืม
ไม่ไม่ย้อนหลังเก็บไว้
ขอโทษ กู
อืม
ดูบ้างอะ
ขอโทษ กูขอโทษ
ประวัติการชาติไทยเล่นคุมเซิร์
อืม
กูขอโทษ
ฟคอสม่วง
ขอทีมขอทีม
กูขอโทษ กูขอโทษ
ขอทีมขอทีม
กูขอโทษกู
อืม
Get that
ขอโทษกูขอโทษ
เอาทีมเหรอ
กูขอโทษกูขอโทษ
เอาเดี๋ยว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 
Sorry I'm sorry I'm sorry
กูขอโทษเออ
Don't cry เนี่ย
อ้าวมึงตายเพราะกูเลย
มันไปละ
เอ้ย หาย แล้ว
What is that? Hello, hello, team mate. Are you teammate? Are you team? Uh, friendly, friendly, uh, friendly, yeah. Are you friendly?
เฟลลี่เ
Are you friendly? No, oh, no, you not friendly.
มันพูดอะไรมันวะ
Oh,
อลเฟลลี่เฟลลี่
I'm friendly. I'm friendly.
เอาเฟลลี่มึงเกี่ยวเหี้ยอะไรกู
Oh, oh my god, oh my god. โอเค โอเค มา เออสวนดับ สวนดับ โอเค มา โอเค สวนดับ โอเค I'm die I'm die
มึงลงไปช่วยเขาดิ
ไม่ต้อง ไม่ต้อง ผมไหวนะผมน่าจะไหวผมน่าจะไหว
ออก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 เออ
ผมน่าจะไหวนะผม น่าจะไหวกับไททัน
นั่นแหละสู้มัน สู้มัน
โอ้โหโกงมากเลย
นั่นแหละสู้มันสู้มัน
บินหนีเซิร์ฟไปแล้ว
เดี๋ยวเลย
เวมึงไม่ขึ้นมาเอาไปได้หรอ มึงอะไรมึงลงไปช่วยเขา ลงไปช่วยเขา
What
ไม่ลง
that เนี่ย
ลงไปดิ
เอ้า
อ๋ออ๋อโอ้โอ้โกงอ่ะโกง
โอ้กูจะรู้
ลงไป
อ่ะโกงมากอ่ะ โกงอ่ะ สายไททัน
นั่นแหละ
ไม่ใช่สาย
ดูไม่ออก
เออยศ เออ นั่นแหละ โกงมาก What is that?
มัน
อ่าใครที่อยู่ใน
มันจาก
YouTube อ่าก็สามารถ
เอ้ยโอ้โห
เข้ามาในทอล์กได้ค่ะมิสเตอร์วอชแนลนะครับ
สามารถติดตามช่องผมได้ด้วยนะผม ช่องผม
ตามที่ช่องเลยนะครับเดี๋ยวถ้า คนคุยกันประมาณแปดคนจะพาเล่นเกมหนึ่งนะ
มึงยังไม่นอนอีกเหรอตีห้ากว่าแล้วเนี่ยไอ้เหี้ย
ยังไม่ถึง
มึงอะไรกับกูนักหนาเนี่ย เอา
What the fuck?
เอ้ย
มึงลงไปกันสองตัวเลย
อะไรวะเนี่ย
เออไททันมาว่ะ
ไม่กลัวหรอกไททัน
นี่คืออะไร
อ่า
จับเชือดคอให้หมดเลยนะ
เออกูกลัวเลย ไททันไททันเกาะ
Oh, don't hit me. Don't hit me. What are you doing, man? เออ Don't hit me. Don't hit me, please, please. Don't hit me, please, please. Yeah. Don't hit me.
มึงจะกระโดดไปไหนเอ้ยมึงตีกูอีกแล้วเหรอ
อุ้ยโหลดได้ไงวะ
กูไม่ล่วงว่ะเออ
เอาเลย เอาเลย
เออมึงจะอะไรกูไม่เกี่ยวเฮ้ย
ไม่เกี่ยวก็ต้องเกี่ยวนะเกี่ยวแล้วนะ
มึงอะไรกับกูเนี่ย
นี่เกี่ยวแล้วเนี่ย
กูกูไม่เกี่ยวเอ้ยเอ้ยเอ้ยจะล่วงจะล่วงกูไม่ล่วง
เรียบร้อยบ๊ายบาย
มึงจะตามกูลงมา
Don't hit me, please, please, don't hit me, please, please.
มึงเห็นไหมนะไอคนที่มันตีมึงอยู่ข้างล่างนั่นแหละ
โอ้ไททันอะไรเนี่ย ไททันห้าสิบทูป่ะเนี่ย ขอโหดๆหน่อยดิ ไททันขอโหดๆนี่หน่อย เอาเลยข้ามเลยเนี่ย เออ เอาเลย
แล้วมึงจะตีกูทำไมเนี่ย
เฮ้ยมึงอย่าตีดิอย่าใช้ดาบอีโอ้โห
ตีกูตกด้วย
เออ เออเออ
เออแป๊บแป๊บแป๊บรู้สึกว่าขาดไปคน
เออ
เฮ้ยไม่ตายเฮ้ย
นึงไม่ใช่เหรอ
ดัก
ผมน่ะ
เบบี้ดัก เฮ้ย หันมาดูดิ เราไม่ตายเนี่ย ตกมาจากที่สูง
ใครไม่ตายวะมึงเหรอ ไม่ตายได้ไงวะ
เฮ้ย ไม่ตายจริงๆ ตกมาจากชั้นสองอะ
โอ้โหมึงตกไปแค่ต้นไม้เอ้าไอ้เหี้ยกูลวกตามเลย
นั่นแหละ ตกที่ที่ต้นไม้อะ
ไอ้เด็กหัวโหยไอ้เหี้ย
ไม่ตาย
ใครตามหลังวะ
กูนึกว่ามึงนอนแล้วนั่นเนี่ย
ก็อยู่ของเขานี่ไงดูมัน
คุมเซิร์ฟครับผม
เซิร์ฟใครที่อยากเล่นเซิร์ฟสินะ
มึงอีกแล้วอ่ะ
เออ
ไอเซิร์ฟฮอตมอ
ฮัลโหลใครเอ้ากูร่วง
เอ้าหนาดว่ะ
แถวบ้านเรา
ไอ้เหี้ย
หนาดว่ะ
กูกำลังจะกระโดด
ไม่
ได้ยิน
ขึ้น
ไม่ครับ
เสียงไก่ขันด้วย
ไปเลย
เอ้า
สองเอ่อเล่นป่าครับครับ
ไอทีมีตอนนี้มี please please เอ้า
หยุดพูดก่อนครับพูดก่อน
แต่บ้านกูได้ยินเสียงหมาหอนนี่เหี้ย
กูได้ยินเสียงไก่ขันแล้ว
โอ้ยแคบ
เล่นป่าครับ
อืมเอาดิเอาดิ
เฮ้ยโอเค
ใจเย็นใจเย็น
นาวอ้อ
นี่นะผม
เล่นป่าครับ
นี่เรา
มันก็มีแต่คนที่เล่นกับพวกเราแล้วอ่ะ
เอาดิเอาดิ
โอ้ยเสียดตัวละครมายุ่งตัวละครมายุ่ง
โอ้ no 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 badminton no badminton I'm die
กูไม่ขึ้นแล้วไอ้เหี้ย
แบกแบก
ตุ๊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 
ไม่ใช่เขาเรื่องเยอะไปเนี่ย
ตุ๊ตุ๊ ตุ๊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 เอ้ยมึงมึงคนผิดคนละผิดคนผิดคน
อะไรนะ
อืม
เนี่ยไททันมันร่วงมาจากข้างบนแล้วมันไม่ตาย
เก็บตีห้าแล้ว คลิปนี้ก็มีเรียบบ๊ายบาย Good luck have fun guys goodbye good night good morning yeah.
ทำไมมัน